That's my spot.
Our whole universe was in a hot, dense state that nearly fourteen billion years ago expansion started.
That's my spot. That's my spot.
Wait.
ในที่สุดเราก็ได้กลับมาทำ Ref Comment กัน
เออ
ละ
วันหนึ่งขอไปเติมน้ำ
มาเรามาอ่ะ
ปิดเอง
<laughs> ไม่ได้เริ่มสักที
อ่ะ มา
ปกติแล้วเราเราจะทำ Ref Comment เป็นร้านอาหารซะส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ได้ไหมสองตอน
ส่วนใหญ่แต่อะไรตอนเดียว
อ๋อเออว่ะ ก็ดีนะแบบสี่ตอนแม่งเป็นแบบคนละ category หมดเลย
เป็นร้านฟิล์ม เป็นคาเฟ่ แล้วอยู่ก็มาเป็นดูดวง
ใช่
แล้ววันนี้ก็เป็น
วันนี้ก็เป็นซิทคอมที่กูรักมาก มึงก็รักตามมา
จริง
เนี่ยแม่ง
รักถึงขนาดแต่งตัวตาม <laughs> ตอนแรกผมไม่ยอมดูด้วย
เออ ใช่
พี่อะพูดขึ้นมาว่ามันมันมีสิบซีซั่น
สิบสอง
สิบเออสิบสองผมก็เลยแบบไม่เริ่มสักทีแบบแบบกลัวกลัวมันยาว เพราะผมเป็นคนที่ดูอะไรแล้วแบบ
ยาว
ยาวปล่อยยาวเลยอะไรเงี้ย จนสุดท้ายก็กดเข้าไปดู
ไม่เราดูตอนแรกอะดูด้วยกัน
หรือพี่เออหรือพี่เปิดให้ดูวะ
มาเรามามาห้องแล้วก็กูก็บอกว่าเออมึงดูดิแล้วมึงก็เลยบอกว่าเออเออดูที่พี่เคยบอกดิพอดูจบไปสองตอนมั้งจำไม่ได้ว่าตอนหรือสองตอน
ตอนหรือสองตอนเนี่ยแหละ
แล้วมึงก็บอกว่าเออสนุกดีเดี๋ยวเดี๋ยวดูต่อเลยอะไรเงี้ยได้แล้ว
สนุกสนุก คือตอนดูแรกๆอ่ะมันผมยังไม่อินเยอะ เพราะว่ามันจะเป็นซิทคอมที่แบบเล่นมุกที่แบบจะ nerd nerd หน่อยอ่ะมันจะเล่นมุกที่แบบมุกฝรั่งบ้าง
ใช่
มุกวิทยาศาสตร์บ้างอะไรเงี้ย
นี่เรายังไม่พูดชื่อเรื่องเลยนะ
ใช่เหรอ
<laughs> ก็คือแต่ว่าเรื่อง Big Bang Theory อ่ะตอนแรกอะกูเห็นใน คือเมื่อก่อนนะบ้านกูมี True Vision
คือมีอยู่นานแล้วใช่ไหมเรื่องเนี้ย
เออมันมันมีนานแล้วเรื่องเนี้ย แล้วก็ตอนเด็กอ่ะ ก็เปิดหาอะไรดูไปเรื่อยๆใช่ป่ะแล้วก็เจอ Big Bang Theory เคยได้ยินมาว่ามันแบบเป็นซิทคอมที่ดังก็เลยแบบลองหยุดดูอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็เป็นตอนนี้นี่ลาเจสกับฮาวเวิร์ดแม่งผลิตเครื่องจูบทางไกลอ่ะ
เครื่องจูบ
แล้วที่มันจูบกันแล้วก็เลียหูอะไรเงี้ย กูก็เลยลองหยุดดูแล้วกูเออมันก็ตลกดีว่ะ แล้วก็แบบหายไปนานมากหลายปีเลยอ่ะ
เออ
กูจำได้ว่าตอนกูดูอ่ะแม่งช่วงกูประถมมต้นนะ
ไม่ได้ตามอ๋อ
ก็คือเห็นใน TrueVisions วันนั้นอ่ะ
อ๋อโอเค
ครั้งเดียวเออ
อ่าแล้วอะไรทำให้อยู่ๆมาดูอ่ะ
เจอใน Netflix แค่นั้นเลยเว้ย
ก็
ตอนแรกก็ไม่ได้เข้าไปดูด้วยว่ามีสิบสองซีซั่น
ก็แบบแค่กดเข้าไปแบบ
ก็กะว่ากะว่าจะดูอะไรเงี้ย
อ่า
เพราะว่า feeling มันก็คือเหมือนซิทคอมแบบบางรักซอยเก้าแบบ
ใช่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 
เป็นต่อ
เอ
<laughs> เออ feel feel นั้นเออ
ออะไรอย่างนั้น
ก็เข้าไปดู แล้วก็คลิกก็ยาว
อืม
ยาวเลย
คือซิทคอมเนี่ยมันจะไม่เหมือนซีรีส์ตรงที่มันจะเหมือนเป็นเซตเป็นฉากเป็นฉากเป็นฉาก
ใช่ มันย่อมาจาก situation comedy ใช่
เป็นแค่สถานการณ์นั้น
ตลกแล้วก็เอามาต่อต่อกันต่อต่อกัน
แล้วมันก็แล้วก็
มันจะต่างกับซีรีส์ตรงที่มันถ่ายในสตู
คือที่ผมดูเรื่อยๆเพราะว่าคือมันยี่สิบนาทีอะ
ใช่ ตอนมันแบบ
ตอนนี้ยี่สิบนาทีแล้วแบบ
มันเพลิน
มันเพลินแล้วทีนี้เวลาแบบกินข้าวไม่มีอะไรดูเนี่ยเอาละบิ๊กแบง
เอาดู สมมติว่านั่งทำงานอยู่
ทำงานเสร็จเครียดว่ะดูบิ๊กแบงแม่ง
พักดูสักตอนหนึ่งแม่งเบาสมอง
มันเป็นซิทคอมก็จริงแต่พอผมได้ดูจนจบอะมันมีการพัฒนาความสัมพันธ์ของแต่ละตัวละคร
ใช่ใช่ของเออ
แบบแทบจะทุกตัวละครที่โผล่มามีหมดเลย
เออ พอเราข้ามจุดที่เรา ดูเพราะตั้งใจจะดูมันจะกลายเป็นเราดูชีวิตของของตัวละครไป
เออจะกลายเป็นดูชีวิตตัวละคร
เอออยากรู้ว่าแบบชีวิตของพวกนี้แม่งจะเป็นไงต่อเออแบบแม่งจะเจออะไรในแต่ละวันตอนนี้แม่งจะมาเล่าอะไรวะตอนนี้แม่งแบบเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยสำหรับกูคือกู
เป็นยังไงต่อ <laughs>
happy มากเลยนะรู้สึกว่าคิดถูก
แม่งคือใช้คำว่า happy ได้เลยเนาะ
มันเป็นเรื่องที่แบบอยากบอกต่อให้ทุกคนไปดู
ใช้คำว่าประทับใจ
เออมัน
ดูจบแล้วแม่งแบบรู้สึกภูมิใจที่ตัวเองดูตั้งแต่แรกอะแล้วแบบดูครบอะแบบมากอะ
ดูเออ อิ่มเอมอ่ะ
คือมันไม่ได้ประทับใจที่แบบว่าเอ้ยมันตลกมันสนุกนะแบบไอ้เหี้ยแม่งต้องไปดูอะ
มันรู้สึกว่า มันรู้สึกว่าการเดินทางมาตลอดสิบสองซีซั่นแม่งไม่เสียเวลา
โคตรไม่เสียเวลาเลย
เออ
แฟนซิทคอมอะไม่ควรพลาดเรื่องนี้เลยเว้ยคนอื่นที่ไม่เนื้อแบบเราจะดูเรื่องนี้สนุกไหม
ดูได้นะกูว่ากูว่าแม่งต้องบอกว่าว่าซิทคอมอันนี้มันเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดันเป็นโอตาคุด้วย
เออ
แต่มันมีตัวละครผู้หญิงที่ชื่อเพนนีที่แบบมา balance ไม่รู้อะไรเลย พอมันมีเพนนีมาถ่วงอ่ะมาเลยมาเลยเป็นใช่เป็นตัวแทนของคนธรรมดาที่คอยขัดว่าแบบพวกมึงพูดอะไรกันอ่ะ
ดูง่ายขึ้น สนุกขึ้น แล้วผมอะให้ซิทคอมเรื่องนี้เป็นเทพเจ้า callback เลยแม่ง callback ได้แบบ
เออ โหดจัดอ่ะ
callback ตลกมากอะ
ถ้าพูดถึงปุ๊บอ่ะมึงนึกถึงซีนไหน
ซีน The Flash
ไอ้เหี้ยซีนเดียวกัน
ไอซีนต่อตัว
เออ ตอนกูดูเนี้ยกูขำจนกูแบบต้องถ่ายลง Messenger ให้มึงดูแล้วบอกว่าเล็บมึงดูดิเรื่องเนี้ยแบบแม่งเล่นมุกโคตรส้นตีนเลย
ใช่ใช่ใช่
It'll look like
เทียบกับซิทคอมเรื่องอื่นเงี้ยอย่างที่กูดูก็กูดู Friends ใช่ป่ะ
เฟรน
Friends เนี่ยมันจะให้ความรู้สึกเหมือนดูบ้านนี้มีรักเหมือนดูบางรักซอยเก้าอะไรเงี้ย
อ่า ดูความสัมพันธ์ตัวละครเป็นหลัก
ใช่แต่เรื่องนี้แม่งคือแบบ character จัดจริงเหมือนดูการ์ตูนอะ
เหมือนดูการ์ตูนเลย
ถ้าพูดถึงอะตัวละครมันเกือบจะแบนแล้วเว้ยแบบมันจะทำอะไรทุกอย่างตาม character มันเท่านั้นอะ
ความรู้สึกเออใช่ใช่
เออมันเสือกสนุกเฉยเลยทั้งๆที่เราอะเรียนฟิล์มมาแล้วเรารู้สึกว่าตัวละครมันต้องกลมดิวะถ้าเราฝืนแบบสักสองสามตอนแรกอาจจะยังไม่คลิก
อาจจะงงๆยังไม่รู้ว่าแบบอะไรเล่นอะไรกัน
ใช่ เออไม่อินกับการเล่นมุกแบบนี้อะไรเงี้ยให้มองผ่านไปก่อนอย่างตอนแรกที่กูบอกให้มึงดูอ่ะมึงมึงข้ามศัพท์เทคนิคไปเลย
ส่วนใหญ่ก็แทบไม่เอามาเล่นด้วยซ้ำที่เป็นแบบวิทยาศาสตร์ขนาดนั้นอะมันเอาอันที่เราเข้าใจง่ายๆอะมาเล่นอะอะไรที่เราไม่รู้เราก็จะรู้ไปพร้อมเพนนีอะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ เออ ใช่ใช่ใช่กูรู้สึกว่ามันเหมาะกับกลุ่มคนดูที่อยู่ในช่องเรา
เขาน่าจะไปดูตาม
ใช่ คิดว่าน่าจะดูได้สนุกเลยแหละเออเพราะงั้นอยากอยากให้ลองดูทุกคนแม่งจะกลัวคำว่าแบบสิบสองซีซั่นซีซั่นละยี่สิบสี่ตอน
ใช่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  สนุกสนุก เออ แล้วแล้วผมไอ้เหี้ยอยาก
อย่าไปกลัว ไม่อยากให้ดูข้ามเลยเพราะแม่งสนุกทุกตอนเลย
ก็เราถึงได้บอกไงว่าเรารู้สึกคุ้มไม่ผิดหวังเลยที่ดูแม่งทุกตอนอะ
ใช่
หมดแล้วปะตัดจบได้ละ
หมดละเออ
เดินออกจากฉากเหมือนเหมือนซิทคอม
หวังว่าทุกคนจะดูแล้วกัน
เออคิดว่าคนน่าจะไปดู
มึงไม่เล่นให้เสร็จเหรอ เออสักที
ตื้อ
Our whole universe was in a hot, dense state that nearly fourteen billion years ago expansion started. Wait.